นี่คือปัญหานะครับผมนี่คือปัญหาหลักบาดครับ นี่คือเป็นรอยนะครับผม เราจะเตรียมตัวทำเครื่องใหม่นะครับผม นะครับผมก็มาอยู่กับช่อง บิ๊กบอส หนุ่มอิสานเหมือนเดิมนะครับผม ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม ก็คือว่าในคลิปที่แล้วนะครับผมรถ ที่เราเปลี่ยนสเตอร์ไปนะครับผมเกียร์1เกียร์2มัน มาค่อนข้างที่จะเต็มนะครับผมก็คือกดหน้าแล้วมันก็ ยกยกยกไปเลยนะครับผมเกียร์1เกียร์2แต่ว่าพอตกมาที่เกียร์3ในเกียร์4นะครับผมรถมันไม่มีกำลังนะครับผม ก็เลยผม ว่า มาลื้อดูเลยนะครับผมมาลื้อดูว่าอาการของมันนะครับผมมันเกิดจากสาเหตุตัวไหนนะครับผม โอ้ยจะเอื่อมกับมันนั่นนะครับผม นะครับผมก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม1 2นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการรื้อออกมาทั้งคันนะครับผม แล้วก็จะจัดทรง ให้เป็นทรงเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า ดูนะครับผมท่อ มัน เรียบร้อยแบนแตะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูดใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปซ่อมใหม่ จะไปซ่อมแล้วก็มาเก็บงานดีๆนะครับผม แล้วก็จะเก็บไว้ว่าจะไม่ ใส่นะครับผมตัวนี้หรือบางทีก็อาจจะใส่เหมือนเดิมก็ได้นะครับผม เตะเขียง ก้านพวกนี้ก้านพวกนี้ผมใส่เป็นก้านเทียมหมดนะครับผม แน่นนะครับผม KR ของผมนะครับผม KR ก็เป็นก้านเทียมนะครับผมบักเผาผลาญก็ก้านเทียมแต่ว่าการวิ่งก็อย่างที่เห็นนะครับผมมันก็พอได้นะครับผมมันก็วิ่งดีนะครับผมก้านเทียม ผมไม่ได้ใส่อะไรแท้นะครับผมแต่ว่าลูกสูบเนี่ยผมใส่เป็นลูกอาร์ตหมดนะครับผมลูกของอาร์ต แทบจะทุกคันเลยนะครับผมที่ผมทำเครื่องนะครับผม รถแต่ละคัน แล้วก็นะครับผมในเรื่องของลูกสูบนะครับผมคันนี้ ลูกสูบมัน เคยเบรกมานะครับผมเพราะว่าน้ำมันออโต้ลูปมันเคยขาด นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับ นี่คือปัญหานะครับผมนี่คือปัญหาหลัก น้ำมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูสีหัวเทียน นี่นะครับผม สีหัวเทียนสวยมากนะครับผม แต่ว่าพวกนี้มันจะเป็นคราบเขม่าเดิมนะครับผม ตั้งแต่ช่วงที่น้ำมันหนานะครับผม เดี๋ยวต้องล้างคราบเขม่าออกแล้วก็ใช้กระดาษในการขัดนะครับผมเพื่อให้มันเงาแล้วก็ ให้มันลื่นนะครับผมต่อการระบายไอเสียนะครับผม แล้วก็ลูกสูบนะครับผม อันนี้ลูกถามว่าปล่อยตกไหม ดูนะครับ <laughs> ปล่อยตกนะครับผม ลูกมันตัวนี้นะครับผมก็คือ บาดนะครับผมเพราะว่ามันเคย ขาดน้ำมันเครื่องเคยขาดน้ำมันออโต้ลูปเคยขาดนะครับผม นี่เสื้อเป็นรอย โอ้ เสียงมันย้อนเสียงนะครับ เสื้อเป็นรอยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกด้าน ครับ นี่คือเป็นรอยนะครับผมถ้ามือสัมผัส เนี่ยจะเป็นร่องเลยนะครับ จะเป็นร่อง แล้วนะครับผมตัวนี้ก็คือผมยังไม่ได้เปิด พอร์ต ID เสียใช่ไหมล่ะครับผม แล้วก็ด้วย ที่ว่าเป็นลูก 5C นะครับผมแล้วก็น้ำมันค่อนข้างที่จะหนาหน่อยเพราะว่าผมจูนแช่นะครับ นี่ จะให้ดูนะครับผม เห็นไหม มันจะมีเขม่านะครับ ก็คือเขม่าพวกนี้ เกิดจากพวกที่หนึ่งละน้ำมันหนานะครับผม สอง รถมันระบายออกไม่ทันนะครับผมเนี่ย จะเป็นเขม่า แห้งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อ ชุดเจียร์สายอ่อน มาแก้งานนะครับผมมาแยงใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะแยงใหม่ หนึ่งจะแยงใหม่สอง จับขนาดลูกขึ้นนะครับผม ก็คือในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเตรียมอัพเลย ชุดลูกนี้ก็ ไม่ได้ใช้นะครับผม ตัวนี้ก็คือผมใช้ประแกนฝาสูบ2แผ่นนะครับผม เพื่อลดกำลังอัดเพื่อเพิ่มกำลังอัดนะครับให้ฝามีกำลังอัดที่ ลดลงนะครับถ้ากำลังอัดมันน้อยนะครับผม เพิ่มกำลังอัดนี่ก็คือ นี่กำลังอัดมัน เยอะๆหน่อยถ้าฝามันซีซีน้อยนะครับผมแปลว่าเพิ่มซีซีแหละนะครับผมถ้า ซีซีฝามันน้อยมันก็เกิดความร้อนสะสมนะครับผมมาในเรื่องของเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเครื่องสำหรับคลิปนี้ผมก็จะยกเครื่องลงเลยนะครับผม ผมจะมาทำในเรื่องของคอลีด ในเรื่องของฝาใหม่ครับผมบางทีฝาผมก็จะเปลี่ยนเป็นฝาคลัตช์แบบฝาคลัตช์ของ5เกียร์เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะได้ทำกับฝั่งนี้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวก็ มายกเครื่องกันเลยนะครับผมยกเครื่องลงเลยนะครับแล้วก็พวกถังนะครับผมถังออโต้ลูป แล้วก็พวกเรื่องสรุปผมจะทำเป็นรถผสมเลยนะครับผมรถผสมถังนะครับผม ผมว่ารถผสมถัง ผมรู้สึก <laughs> ว่ามันจะชัวร์กว่าที่ ป้อนแบบนี้นะผมว่าผสมถังมันดีกว่านะครับผมเท่าที่ผมขับมานะผม เพราะว่าแบบนี้อ่ะบางทีเราวิ่งนะครับผม มันลงไม่ทันนะผมลงไม่ทันมันก็ น็อกได้นะผมถ้าเราไม่ผสมไปด้วยแต่ว่าถ้าใส่แล้ว เราก็ต้องผสมอีกเหมือนเดิมนะผมถ้าเราจะวิ่งผมก็เลย จะถอดออกไปเลยผสมเลยนะผม นะครับผมในด้านนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้าน นู้นนะครับผม ออกมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่โครงเข็นแล้วนะครับผม นะครับผมสภาพบักดำ ตอนนี้ก็ เป็นสภาพโครงเข็นนะครับผม ต้องถอดโซ่ออก นะครับ สภาพโครงเข็นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็คือว่าผมมายกเครื่องลงให้ดูนะครับผม ก็คือ เราจะเตรียมตัวทำเครื่องใหม่นะผมแต่ว่า ก็ไม่ใช่ตอนนี้นะครับผม น่าจะเป็น ในช่วงสิ้นเดือนนะผมเพราะว่า ดูสถานการณ์การเงินก่อนนะครับผม ว่ามันต้องเอาตัวนี้ไปคว้านนะผม เสื้อนี่ไปคว้านใหม่ แล้วก็สั่งตัวนี้ใหม่นะครับผม ผมจะให้ดูนะครับผม ตัวที่สั่งใหม่ก็คือตัวนี้ ชุดแยงมันมีแล้วนะครับผม แต่ว่าสั่งชุดนี้นะครับผม เพราะว่าสายตัวนี้มันไหม้นะครับผม มันไหม้ตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องทิ้งไปนะครับผม เราต้องสั่งชุดใหม่ ก็แล้วก็สั่งพวกหัวชุดนี้ก็ น่าจะตก ชุดนี้ก็น่าจะตกที่300นะครับผม แล้วก็300กว่าบาทนะครับผมแล้วก็มีชุด ในเรื่องของชุด เราไปคว้านนะครับผมเอาไปคว้านเสื้อสูบมันก็จะตกอยู่ที่ ประมาณ600ถึง700นะครับผมในการคว้านเสื้อสูบนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างนอกที่ต้องเปลี่ยน แล้วก็อีกอย่างนะครับผมคือฝาคลัตช์ บางทีผมจะแปลงเป็นฝาคลัตช์5เกียร์นะครับผมมันก็ตีฝาคลัตช์ไปอีก ฝาคลัตช์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันกี่ร้อยนะครับผมก็หาซื้อมือสองนี่แหละนะครับผม ก็ ราคาคร่าวๆจะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวในเรื่องของลีด ก็บางทีก็อาจจะ แต่งลีดด้วยนะครับผมบางทีก็ ใช้ลีดเดิมก็ดูไปก่อนก็ดูสถานการณ์ก่อนนะผมส่วนปั๊มมอเตอร์ลุก ตัวนี้ก็ผมก็จะอุดไปเลยนะครับผมจะอุดจะไม่ได้ใช้นะครับผม จะใช้เป็นแบบผสมถังแบบบักเข้าพานนะครับผม ตัวนี้ก้านยังแน่นนะครับผม จะไม่ได้ยินนะครับ นะครับ ก้านก็แน่น เพราะว่า ก็เพิ่งทำนะครับผม นี่นะครับผม ก้านยังดีๆนะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของจุดต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามา ไว้เป็นในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมเดี๋ยวก็ผมจะ ยก พวกนี้นะครับผมยกชุดตัวนี้ ไปล้างก่อนนะผมไปล้างแล้วก็เอามาเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าพวกนี้เราก็ รองบทำนะครับผมรองบทำก่อน ก็ช่วงนี้ยังไม่มีงบนะครับผมก็ตามหาเลขตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ท่อ บางทีท่อผมก็จะได้เปลี่ยนด้วยนะครับผม ท่อตัวนี้ นะครับผม ท่อตัวนี้ผมรู้สึกว่า เขาตีมันตีได้แล้ว มันโล่งเกินนะผมคิดว่ามันโล่งเกินสำหรับลูกของผมนะครับผม ท่อใบนี้ถ้าเป็นลูก57 59 57 59ก็น่าจะ โอเคนะผมว่า57 56ไปนี้นะครับผม57ถึง59นี่น่าจะโอเคนะครับผม แปลว่ามันจะรีดกำลังอัดได้ดีนะผมแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะ ลองเอาไป เดี๋ยวผมแยงเสื้อนะผมจะลองใส่ท่อใบนี้ให้ดูอยู่นะครับผม ว่ามันจะวิ่งไหมถ้าไม่วิ่งก็ เปลี่ยนท่อนะครับผม ครับแต่ถ้าไม่มีงบก็ใส่มันนั่นแหละนะครับผม อ่ะนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม